สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ น้ำค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเราจะมาดูรีวิวค่ะ เป็นกระโปรงยาวรวมผ้าเอวยืดค่ะ เป็นงาน Japan ล็อต ดี เอ ค่ะ น้ำหนักร้อยกิโลค่ะลูกค้าจ๋าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะจำนวนตัวอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ ตัวนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ ยี่สิบแปด บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ เป็นกระโปรงยาวเลยนะคะ ลูกค้าคะที่แบบว่าลูกค้าท่านใดที่ทำงานกลุ่มราชการอยู่แล้วเนาะหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะคะ ที่ขายอยู่แถวแนวราชการนะคะ รับตัวนี้ไปคะไปเสริมได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำตัวนี้เป็นรวมผ้าค่ะลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้านะคะ แล้วก็เป็นเอวยืด เอวยืดของเราก็คือประมาณว่า free size นะคะลูกค้าจ๋าประมาณ free size นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เอส เอ็ม ใส่ด้วยกันได้ เอ็ม แอล ใส่ด้วยกันได้ แอล เอ็กซ์ แอล ใส่ด้วยกันได้ รวมผ้าค่ะลูกค้าจ๋ามีมาหมดผ้า cotton ผ้า silk นะคะ ผ้ายืดผ้าสเปนเด็กนะคะ ผ้าโพลีนะคะ ผ้าเป็นตะข่ายตะข่ายแบบนี้เราก็มีมาเขาเรียกตะข่ายไหมเขาเรียกมุ้ง
ใช่ค่ะเป็น
มุ้ง <laughs> ตะข่ายอ่ะลูกค้าจ๋ามีค้ามาหมดนะคะ แต่ว่าเน้นเป็นทรงยาวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่อยากขายงานกระโปรงยาวนะคะ หมวดนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรามีมาแล้วนะคะสำหรับใครที่รอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าท่านใดที่ขายแบบว่าเสื้อผ้าอยู่แล้วเนาะรับตัวนี้ไปค้าไปเสริมก็ได้นะคะ จากต้นทุน ยี่สิบแปด บาทนะคะ ไปขายตัวละร้อยตัวสองร้อยได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าจะไปขายแบบแมทเซ็ตคู่ได้
สามารถ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซื้อเสื้อของเราไปก็ได้หนึ่งกระสอบนะคะ
เอชแอนด์เอ็มค่ะ
ลูกค้าจ๋าซื้อกระโปรงไปหนึ่งกระสอบสามารถขายเซ็ตคู่กันได้เลยนะคะ
ค่ะ
เสื้อของเราก็มีหลากหลายนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถสอบถามกับพนักงานขายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
รูปทรงของเขาก็คะมาเลยนะคะ แบบว่าเป็นกีบๆก็มีเขาเรียกอะไรนะคะน้องน้ำคะเป็นพีท
จีบอ่าเป็นทรงพลีทนะคะ
เป็นทรงพีททรงตรงนะคะ มีแบบคะมาเลยนะคะ
อ่า
ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ เน้นแบบว่าเน้นยาว ยาวในหน้าที่นี้ของเราก็คือคุมเข่าลงไปนะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะมีประมาณเข่าด้วยแต่ว่าเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะคือเข่าลงไปนะคะ
ข้อดีของเขาก็คือแบบว่าเป็นรวมผ้ามาเลยนะคะ แบบว่าเป็นผ้ายีนแบบนี้ก็มีแต่เน้นเป็นเอวยางยืดนะคะ คือสามารถแบบใส่ด้วยกันได้เนาะ S M L นะคะ
ใช่ ค่ะ
สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ
อุ๊ยตัวนี้น้ำใส่ได้เลยค่ะลูกค้าจะใส่ได้เลย
โอ้โห
ตัวนี้เป็นแบบว่าเอวสูงข้างบนด้วย
ค่ะ
อุ๊ยน่ารักเด้ตัวนี้เก็บกิโพข้างบนด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำค่ะขายได้ทุกกลุ่มค่ะ ลูกค้าจ๋ากลุ่มพนักพนักงานออฟฟิศนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นกลุ่มข้าราชการอย่างที่พี่มิ้นบอกนะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนคุณคงคุณครูค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคุณพยาบาลทหารตำรวจได้หมดนะคะ ลูกค้าจ๋า
โอ้โห เอิร์ธป้ายห้อยมือสองมีมาแล้วด้วยนะคะ
อุ๊ยตัวนี้สวยจัง
อุ้ยใส่ไปทะเลได้เลยค่ะน้องน้ำค่ะ
สวยเลยสวยเลยนะคะลูกค้าจะอยู่เกาะสมุยมีดีอะไรนะลูกค้าจะใส่
ใช่ค่ะ โอ้โหไปเพลงแล้ว
ใส่กระโปรงตัวนี้แล้วเราจะไปสมุยนะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าเป็นแบบว่า ลวดลายของเขาเนาะสีของเขาก็มีคละมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นแบบว่าฉลุค่ะลูกค้าจ๋าเป็นฉลุฉลุนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว ยี่สิบแปด บาทค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำกันอีกรอบต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว
ค่ะ
ยี่สิบแปด บาทสำหรับลูกค้าบางท่านที่แบบว่าอยากอัพราคาค่ะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปซักรีดทำความสะอาดนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ขายได้เลยแต่หนูบอกเลยจากสายตานะคะลูกค้าจ๋าจากสายตาของหนูตอนนี้นะคะลูกค้าจ๋าสินค้าเป็นสินค้าคัดเกรด A นะคะ
ค่ะ
มีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอแต่ว่าดูจากไอ้นี่แล้วแทบไม่ต้องซักเลยค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปรีดนะคะลูกค้าสามารถขายได้เลยนะคะสวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าดู
โอ้โห แบรนด์ของเขาก็มีค้ามาเลยนะคะ อย่างที่เจอก็เป็น Uniqlo Earth นะคะ
อ่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม นะคะโหหลากหลายแบรนด์จริงๆนะคะ
ใช่ค่ะหลักๆนะคะงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ร้อยกิโลค่ะลูกค้าจ๋าร้อยกิโลนะคะทั้งหมดนี้เลยค่ะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะร้อยกิโลนะคะลูกค้าจ๋าขายกันไปเลยขายแบบจุใจกันไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยเรามีมานะคะราคายังติดอยู่นะคะลูกค้าจ๋าวิสวยอุ้ยแม่เสียสาวลูกค้าจ๋า
ค่ะ โอ้โห ของน้องน้ำเป็นแม่เสือสาวของพี่ก็เป็นลายแบบนี้เลยนะคะโอ้โหสวยเลยนะคะ
แม่เสียสาว เราจะใส่ไปทะเลแล้วก็ใส่เป็นบิกินี่ข้างบนนะลูกค้าจ๋าแล้วก็ใส่เป็นกระโปรงข้างล่างนะโอ้ยภาพในหัวมโนแบบหุ่นดีมากนะ
โอ้โห
<laughs> ตัดภาพมาที่ความจริง
สาวไซส์ เอสไอ เอ็ม
ไม่ได้นะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้ใครๆก็ใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานกระโปรงนะคะยิ่งใส่ทำงงทำงานบางที่บางบริษัทแบบว่า
ค่ะ
fix เลยนะคะลูกค้าจ๋าพนักงานต้องใส่กระโปรงค่ะลูกค้าจ๋าซื้อหนึ่งกระสอบไปหารกันใส่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าได้เลยนะคะแบ่งๆกันนะคะจำนวนตัวอยู่ที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ ตัวเลยค่ะลูกค้าจ๋าดูสิสวยมาก ลูกค้าจ๋าสวยมากใครที่ขายงานแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วห้ามพลาดนะคะใครๆก็ใส่ใครๆก็มีนะคะสำหรับงานกระโปรงของเรานะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับทางบัคได้หลากหลายช่องทางจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะ หรือจะเข้ามาดูที่บริษัทได้นะคะ บริษัทของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
จียูค่ะ ใช่ค่ะ
พักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีคละคะนะคะเรื่องลวดลายสีสันมีมาคละนะคะเรื่องเนื้อผ้าอย่างที่แจ้งนะคะเป็นรวมเนื้อผ้าค่ะลูกค้าจ๋ามีทุกเนื้อผ้าเลยอย่างตัวนี้เป็นเนื้อผ้ายืดค่ะและสวยเด้อลูกค้าจ๋าสวยเลยทรงน่ารักมากนะคะ
จะจะหมดแล้ว ค่ะ ค่ะ
ใส่กับเสื้อคงเสื้อครอปนะคะลูกค้าจ๋าใส่ถ่ายรูปค่ะไปร้านกาแฟชิคๆเก๋ๆนะคะลูกค้าจ๋าลง
ใช่ค่ะอืม
story นะคะเช็คอินนะคะน่ารักนะคะลูกค้าจ๋าสวยเลย
แบบนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่าเอวยังยืดแต่ว่าเป็นมุ้งข้อแบบว่าข้างนอกเนาะ
หมูขอบก็มา
เป็นมุ้งอยู่ด้านนอกนะคะ
มุงครอบเข้ามา โอ้ยอ่ะลูกค้าจ๋าเป็นเอวยางยืดนะสำหรับใครที่ถามหาไซส์นะลูกค้าจ๋าตัวนี้
โอ้ย ค่ะ
S M L คะมานะคะแต่ว่าเป็นเอวยางยืดนะคะข้อดีของเอวยางยืดคือเขาจะขายง่ายลูกค้าจ๋าไม่ต้องกังวลว่าตัวนี้ลูกค้าใส่เอวอะไรไซส์อะไรนะคะลูกค้าจ๋าพอเขาเป็นเอวยางยืดดูนะคะลูกค้าจ๋าจากไซส์นี้นะคะลูกค้าจ๋ายืดออกอีกบาทนี่จาก M ค่ะเป็น L ค่ะลูกค้าจ๋าได้เลยนะคะอันนี้ จี ยู เด้อไม่ได้ให้ดูป้ายนะคะลูกค้าจ๋า จี ยู นะคะสวยเลยต้นทุนยี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะคะยี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ โอ้แบบว่าเป็นลวดลายแบบว่าลายสกงลายสก๊อตเนี่ยมีมาเลยนะคะมีคะมาเลยจริงๆนะคะลูกค้าขา
อ่ะอุ้ยสวยๆตัวนี้ผิวๆนะคะใส่ได้ทุกโอกาสค่ะใส่ได้ทุกงานค่ะลูกค้าจ๋าอยู่บงอยู่บ้านแล้วก็ใส่ได้นะเอาฟิล่านะคะตัวนี้ฟิล่านะคะลูกค้าจ๋าวันนี้ใส่เป็นวัยรุ่นเท่ๆใส่กับเสื้อ crop สีดำหรือว่าใส่กับ sport bra อุ้ยสวยเลยเท่เลยค่ะลูกค้าจ๋าใส่กับ
ค่ะ
sport bra ก็ได้นะคะฟิล่านะคะตัวนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ โอ้ถ่ายรูปเก๋ๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะแบบว่าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากสั่งซื้อกับทางบัคนะคะของเราจัดส่งทุกพื้นที่เลยนะคะลูกค้าขาไม่ว่าจะเหนือออกตกใต้นะคะเราจัดส่งทุกจังหวัดจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่อยากสั่งสินค้ากับทางเรานะคะไม่รู้จะติดต่อช่องทางไหนค่ะลูกค้าจ๋า ช่องทางติดต่อเรามีเยอะมากเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าเพจค่ะห้าหกเบอร์สามารถโทรได้ทุกเบอร์นะคะหรือว่าจะเป็นเอาเบอร์โทรไป add ไลน์
ค่ะ
ลูกค้าจะสามารถนำเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าเพจไป add ไลน์ได้เลยนะคะหรือว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรหน้าโพสต์หน้าโพสต์ตอนนี้นะคะลูกค้าจะเอาเบอร์ไป
ค่ะ
add ไลน์ได้เลยคุยกับพนักงานขายโดยตรงได้เลยหรือว่าจะทักหาแอดมินค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะทักไปที่ แอท BUC Thailand นะคะลูกค้าจ๋าเป็นไลน์ของบริษัทโดยตรงเลย
ค่ะ
ข้อดีของไลน์บริษัทโดยตรงอยากให้ทุกคน add ไว้นะคะลูกค้าจ๋าอยากให้ทุกคน add ไลน์บริษัทไว้นะคะเจ็ดโมงเช้าค่ะทุกวันเลยค่ะลูกค้าจ๋านาฬิกาปลุกนะคะติ้งนองติ้งนองค่ะลูกค้าจ๋าจะแจ้งเลยว่าวันนี้จะมีรีวิวอะไรบ้างนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ
ไม่ได้เสียงติ้งหนองติ้งหนองเหรอ <laughs> เสียงไลน์หนูติ้งหนองติ้งหนอง <laughs> อ่ะจะแจ้งนะคะลูกค้าจ๋าทุกเช้าเลยนะคะเจ็ดโมงเช้านะคะว่าวันนี้เราจะรีวิวอะไรบ้างสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดงานรีวิวของเรานะคะอ่ะกระโปรงยาวนะคะลูกค้าจ๋าประมาณนี้นะคะโอ้ยเยอะเลยค่ะขออนุญาตลื้อนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตลื้อนิดนึงค่ะลวดลายสีสันนะคะประมาณนี้นะคะ สวยเลยค่ะเนื้อผ้านะคะลายลงลายเรียบค่ะมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นแบบอันนี้น่าจะเป็นแนวอะไรนะ โบฮีเมียม วินเทจวินเทจโบฮีเมียมนะคะลูกค้าจ๋าได้เลยอุ้ยสำหรับใครที่แบบไอ้เฮีย
ใช่ค่ะ
อีสานสายเขียวค่ะลูกค้าจ๋าได้เลยนะคะสไตล์นี้นะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นกระโปรงยาวรวมผ้าเอวยืดนะคะเป็นงาน Japan ล็อต ดี เอ ค่ะน้ำหนักร้อยกิโลค่ะราคา หนึ่ง หมื่นห้าร้อย บาทนะคะจำนวนตัวอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ ตัวค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ ยี่สิบแปด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี นะคะ เบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุ
ขอบคุณ